สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เชฟอ้วนมาเข้ากล้องก่อน <laughs> สวัสดีทุกคนเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยไม่ได้อัดคลิปมาดนแล้วปัจที่นี้ก็มาเบิ่งป้าอ้อยกำลังเฮ็ดขนมจะเอาไปแจกโรงทาน เห็นไหม เห็นเชฟอ้วน <laughs> หายหน้าหายตาไปนานเนาะจ้ะเนาะ
เชฟอ้วนกินแต่เบียร์
<laughs> เชฟอ้วนกินแต่เบียร์ <laughs> อันนี้ขนมที่ป้าอ้อยพากันเฮ็ดไอ้แจกโรงทานมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะก็มีขนมหลายอย่างจ้ะมื้ออื่นนะ มีทั้งนมจีน มีทั้งบัวลอยพร้อมเนาะจ้ะเนาะ พี่ๆเพิ่นพากันเฮ็ดกำลังพากันเฮ็ดอยู่ฝั่งทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะป้าอ้อยก็มานั่งปอกขนมเนาะป้าอ้อยเฮ็ดน้ำยาขนมจีนนำเพิ่นบ่เป็น
การเป็นผู้เห็น
<laughs> เฮ็ดนำเพิ่นบ่เป็นป้าอ้อยก็มาเฮ็ดไอ้ขนมปอกขนมนี่เนาะจ้ะแนวมันง่ายเนาะ อันนี้ไอ้ อันนี้ไอ้อิหยังก็ขนมขาไก่เนาะจ้ะ แล้วก็มีขนมอีหยังบุเขาเจ้าเอิ้นขนมป่า แล้วก็มีขนมดาวเนาะจ้ะ ขนมโบราณ ที่แรกว่าจะเอาใส่สับปะรดมันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ
ปรุงแล้วเหรอ
อันนี้พากันเฮ็ดกับน้องสาวเนาะจ้ะ
จ้า
น้องขวัญเพิ่นก็เฮ็ดมานำเนาะจ้ะเนาะ ผู้สาวจากเกาหลี ขนมแจกโรงทานมื้ออื่น มื้อนี้ก็เป็นวันเกิดของเพิ่นพร้อมเนาะจ้ะเนาะ
ไม่เอาใส่ปลาอินทรีย์ ไม่ได้ใส่มันก็ไม่ได้ใส่นั้นมา
วันเกิดน้องขวัญพร้อมเนาะจ้ะมื้อนี้เพิ่นก็พาเพิ่นก็ซอยเฮ็ดบุญนำเนาะจ้ะเนาะ อื่นเราก็จะไปแจกโรงทานกันนะจ๊ะ โอ้ยบ่ได้อัปเดตให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดน
โอแม่
เบิ่งดนแล้วเนาะจ้ะดนเลยแหละบ่ค่อยได้ลงเนาะป้าอ้อยคิดคอนเทนต์บ่ออกเฮ็ดงานมาสมองก็ตื้อไปเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ลงคลิปเฮ็ดกับข้าวกับของซ้ำๆเนาะจ้ะก็เลยบ่ลงคลิปเนาะ
กรอบ ต้มน้ำปลาร้าใส่
คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดอิหยังกับข้าวก็กินซ้ำๆเฮ็ด
หม้อใหญ่ปุ๊
ซ้ำๆป้าอ้อยก็ย้าน เอฟ ซี เบื่อก็เลยบ่ได้ลงเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็พากันมาเฮ็ดขนมเนาะจ้ะ
โอ้โหอะไรต้อง นี่
ขนมแจกพรุ่งนี้เช้าเนาะจ้ะ ที่แรกป้าอ้อยว่าสิเอาน้ำส้มมานำมันหนักโพดก็เลยบ่เอาเปลี่ยนแผนเป็นเอาขนมแทนเนาะจ้ะ
รู้ไหมว่าพวกตัว
ขนมใส่แก้วน่ารักน่ารักเนาะจ้ะเนาะให้เขาเจ้าเอาก็เอาไปตั้งเรียงเรียงเรียงแล้วให้เขาเจ้าจับเอาเนาะ
ก็ดีเด้แกว่าไม่เหลือมันจะเราจะให้มันเป็นยังไง
อันนี้เนาะจ้ะขนมอันนี้ป้าอ้อยมากินแต่ข้าวเป็นเด็กน้อยมันแซ่บมันหอมพอ
เวลาเราแจกแล้วตักใส่ถ้วยใส่ใส่ใส่ถ้วย
หอมน้ำนมแมว
ใส่ถ้วย
ถ้าแม่นอยู่บ้านอยู่บ้านเฮาป้าอ้อยก็อยากเฮ็ดพวกแตงโมเนาะผลไม้ไหมผลไม้ตัดใส่กล่องใส่กล่อง
เล็กแล้ว
อยากเฮ็ดหลายอย่างอยู่
ทุกอย่าง
มีแต่แนวอยากเฮ็ดอยากแจก
โอ้ยที่กันนี้เราทิ้งไหนอ่ะโอ้
แต่มันเฮ็ดยากนะจ๊ะมันบ่นั้นมันมันมาไกลนะมันขนของมาพร้อมนะ
เออ
อันนี้มาเฮ็ดอยู่ซักแก้วเด้อจ้ะปีกายนี้ป้าอ้อยก็พากันมา
ทิ้งมันเราเรากองหมดแล้ว
ปีกายนี้ก็พากันเฮ็ด
สะเดาผมจะได้กินตอนไหนวะเนี่ย
ปีนี้ก็มาอีกนะจ๊ะเนาะ
เอาไปทำปุ๋ยเหรอ
กินแล้วทำดีๆเหรอ
ฮะ
ตัวนึงก็พอไม่เยอะ
ปีที่แล้วเขาพากันเฮ็ดอีหยังปีที่แล้ว
ต้มเนาะ ตัว สองตัวก็พอแล้ว
ปีที่แล้วเขาพากันเฮ็ดเอ่อ
ไปกี่ที่มันเยอะแล้ว นะ
อะไรอ่ะจำไม่ได้ มีข้าวลอดช่องพร้อมนะจ๊ะ
เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารก็ไปทำกินอยู่ห้อง ขอไก่ที่จอ ไก่ในคืนก่อนสองนาที
อันนี้ป้าอ้อยซื้อแก้วมาเท่าไหร่วะร้อย
ของกินที่เหลือ
คืออะไร
สองร้อยสองร้อยห้าสิบแก้ว
เฮ้ย เอาเอา
คือสิบ่พอดอกคือสิได้ไปซื้อแก้วเพิ่มเนาะจ๊ะ
ทำไปแล้วแช่ตู้เย็นไว้ทำวันลอยกระทง
เดี๋ยวข้าเจ้าสิไปซื้อแก้วซื้อไข่มันจะมีไข่นำเนาะจ๊ะ
วันศุกร์วัน ศุกร์ลอยกระทงจันทร์หว่าง ก่อนดีกว่า
ซื้อไข่พร้อม
อะไรนะ
สิไปซื้อแก้วนำข้าเจ้าเนาะ
เราทำกินอยู่หน้าห้องลอยกระทงพอดีไงยันหว่าง
เออยันหวาน พ่อ
ใครหว่างไม่รู้
ส่วน
หว่างเดินหว่าง
ของป้าอ้อยกับน้องขวัญก็พากันเฮ็ดขนมแจกเนาะจ๊ะ
ไข่ไม่แน่มา
ก็ปีที่แล้วก็ไปกินหน้าเอหอเองนี่หว่าลอยกระทงอ่ะใช่ไหม
ใช่ ลอยกระทง
จระเข้
เออ
คือจระเข้ แต่ว่า ปีที่แล้วทำงาน
ปีที่แล้วลอยกระทงตรงหน้าห้องหนู
แต่แต่ปีที่แล้วเพื่อนผมไม่ได้ไปหรอก
ใช่
ปีที่แล้วเพื่อน
น้ำยาขนมจีนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วจ้ามาถ่ายได้เลยจ้า
ผมว่าสู้บัวลอยเมียผมไม่ได้
อ้วนไปแพนดูน้ำยาขนมจีนให้หน่อยสิ
เออ อืม
ให้เชฟอ้วน
กดหยุดไหมตรงนี้ปั้นทั้งคืนอะ
ให้เชฟอ้วนพาไปเบิ่งขนมจีนเนาะจ้ะ
โอ้ย
เจ๊จะด่าออกออกกล้อง
ฮะ
อย่าพูดไม่ดีออกกล้อง
นี่ไงก็ลูกเท่านี้สวยๆอย่างเงี้ยน้อยเท่านี้ก็อย่างงี้ตัวนี้เอาปะล่ะ
ละอันนั้นละ
อีปอบมึงคนไหนจะไปกิน
เอา บอกพูดเพราะๆออกออก YouTube มาปงมาปอบ
เนี่ยทำเหมือนกูเนี่ย เหมือนสวยเหมือนหน้าตา
ทำไมทำเร็วจัง
แก้วมันสองรุ่นอันนี้มันเป็นรุ่นน้อยกว่าเก่าถ้าใส่ของ
อุ้ย
มันสิพอดี
นี่
สำหรับเอ แก้ว
ไม่ได้มาตรฐานเลยมึงอ่ะ
แก้วสิบบาทนะว่าซื้อกัน
เดี๋ยวก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลย
แก้ว
นานาฉันไม่เอาหรอก ไม่เหมาะ
นี่ไอ้ส้มนี่
อะไรอ๋อไม่ปั้นเหรอ
ไม่ปั้นไม่ทำไม่ใช่
ไม่ใช่ฉัน
เดือนแล้วเดือน
เปล่าก่อนเด้อ
คำแรกติดใจ คำต่อไปติดคอ
พอยัง
เราถ่ายไว้ก่อนแล้วค่อยมาพูดทีหลังได้
ทำไมไม่พากล่ะ
นะพลาดไม่เป็น ไม่ใช่พันธมิตร
บัวลอยค่ะ บัวลอยลงทานค่ะ
นี่
นี่นี่ขนมเส้นกินกันขนมจีนกินกันเอง
สีน้ำตาลนะ
นัวยิ่งพอแล้วล่ะนี่
นี่ไข่หวาน
ดูก่อนอร่อยไม่อร่อยดูคนทำก่อน
มันแหละแจกอะจะไม่ไข่หวาน
โอ้ยมันค่อนฟิตอยู่เลย
ลดผล
กินมากไม่ดี
แป้งทอด
แต่พวกบริษัทซื้อกันกินดีดี
มันอร่อยอันนี้มันปรุงรสแล้วนะ ใช่หนูหนูเอาฝาโดมหมดเพราะว่าถ้าฝาแบนมันไม่สวย
มึงอย่าหาเฮ็ดเรื่องกิน
ปลาลีลีกับ
ฝาแบนมันจะไม่สวย
กินครับเอาไปตัวแล้ว
มันอะไร
เอ้าโอ้แล้วนี่ทำไมเป็น แอล จี อ่ะ ไม่ใช่ซัมซุงเหรอ เอา เอาแต่แรกก็ไม่รู้ว่าคือซัมซุงเลย
เฮ็ดได้หลายแล้วนะจ๊ะ
แล้วดูเป็นซัมซุงได้ไงวะ
ถ้าเบิร์ดอันนี้ก็ร้อยห้าสิบแก้ว
ลงได้แล้วอันนั้นน่ะเอาลงได้เลย
กินไปกินมาก็ไม่ได้กินก็เลย
ปอยซื้อแก้วมาสองขนาดเนาะก็ได้นะ
พ่อใหญ่นี่นะโอเคเนาะ
เห็นเกี่ยวกัน
อะไรอ่ะ จีนอ่ะ โอ้ย ไม่รู้แล้วเมื่อก่อนทำอะไรเนี่ย
เอาพริกเราใส่ลูกชิ้นได้เลยไม่ได้หรอวะ
มันจะเสียไม่เป็นขายมันละลาย
หอมอ่ะ
หอมข้าวแค่ลวกลวกเสร็จแล้วมันก็ค่อยอันนี้พวกเสือนี่ลงแค่นั้นแหละ
เอาเอาหม้อวางก่อน
ถ้าเฮ็ดขายนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดขายหน้าโรงเรียน ขายให้เด็กน้อยเนาะ แก้วละสิบบาทสิบบาท
แล้วเวลา อุ่นตอนเช้าอุ่นมันเดือดเลยพอเดือดก็ตรงไหนตอนนึงมันทำที่เรา
ที่แต่มากไปแล้ว
ได้นะไม่ได้นะ ให้แล้วเอาคืนไม่ได้
ขาไก่ทอด
ฐานะ
แต่ว่าฝาปิดยาก
เหรอ
มึงไปตลาดแรกนี้มึงก็ไปเบิ่งยังไง
ในหม้อแล้วมาเปลี่ยน
ไม่หม้อเล็กหรือใหญ่นะ
แจกอย่างเดียวแจกสองอย่าง
หม้อใหญ่
หม้อใหญ่
เยอะนะหม้อใหญ่หม้อเล็กสิก็เต็มมาเลย หม้อมันใหญ่
ขนมจีนสามสิบลูก
มันจะพอไหมเนี่ยโอ้
กาวมาถือ
อ๋อ
ตอนเจ้าตักเจ้าก็ดูไป เริ่มจะไม่พอเริ่มเริ่มให้น้อย
วาย
ตอนแรกให้พอดีก่อน
เฮ้ย
เริ่มจะไม่พอ
เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวอ่ะเนี่ย อะไรวะ
อืม
เออเตะบอลเหรอ
มารอบนี้โตกันหมดแล้ว
โตยังผอมเล่นแต่โทรศัพท์
อืม
เล่นโทรศัพท์เป็นหัวโตแล้วเมื่อก่อนอ้วนตุ๊บ
คาใจโทรศัพท์เขาเปิดเอียงไว้
เข้ามา
เอาลืมคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งป้าอ้อยไปพังๆนะจ๊ะเนาะ
นึกว่ามันนวด
อ้วนกี่นาทีแล้วเหรอ อ้วน ตอนแรกอะกี่นาที ที่ดับไปอะ
ไม่รู้อะจำไม่ได้
ถึงแปดนาทียัง
ยังไม่ถึงหรอกประมาณห้าหกนาที
งามบ่จ้ามาเด้อจ้าทุกคนเอาบุญน้ำกัน
แมวไว้เยอะเกิน
แจกโรงทานน้ำกันกับป้าอ้อยเนาะ ทำบุญด้วยกันได้บุญน้ำกันทุกคน
แม่โอ้ยพังไปแล้ว
ก่อนที่มาแจกอะ
เปิดประตูไปกิน
บอกพี่ดอก
ก่อนที่มาแจกอ้อยก็เฮ็ดบุญกับพ่อกับแม่แล้วเด้อจ้ะเด้อจังมาแจก <laughs> โอ้ยว่า ก็จะมี เอฟ ซี บางคนก็สิเว้ามักเว้าให้นะว่าคือบ่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ซะก่อนจังมาให้คนอื่นนะป้าอ้อยเบิ่งแล้วเด้อ
ก่อนตายแมวไปที่ไหนก็ได้
วางมือสองมือนั่นป้าอ้อยก็เพิ่งจะส่งรถเวฟขึ้นไปให้ยายจันลาเนาะจ้ะเนาะ
เป็น
ให้เพิ่นใส่ เฮ็ดกับพ่อกับแม่แล้วเนาะจ้ะก็มาทาน
ลมเนาะ
เห็นว่าจะเล่าหิวน้ำฮดค่ะ
เดี๋ยวนั้นมันเดี๋ยวรีบมาดูอีกแล้วมันใหญ่ขึ้นนะจ๊ะ
ว่าบาท
ภาษานะ
นะจ๊ะเนาะ อันนี้ขาไก่ปรุงรสนะจ๊ะแซ่บ เด็กน้อยแล้วหมักแบบเนี้ยขนมแบบเนี้ย อาจารย์
ลมดีกว่า
แก้วน่ารักน่ารัก อุ้ยเพิ่งจะได้แค่ครึ่งปี๊บ
อ่ะ
เพิ่งจะลงแค่ครึ่งปี๊บเอง
โอ้โหบนโต๊ะ
ได้เยอะมาก
โต๊ะ
ไอ้ของโบราณไม่กิ เนาะ เพื่อนลูกเลย ง่าย
นี่เนาะจ้ะ ถ้าเอาไปเฮ็ดขายแก้วละสิบบาทสิบบาทได้กำไรเป็นครึ่งแล้วป้าอ้อยว่า
เอาเหรอเนาะ
ป้าอ้อยเก็บ มือสองมือเพิ่งส่งมอเตอร์ไซค์โทรศัพท์
นี่แบบอะไร
กับเงินเนาะจ้ะทั้งคือ
น้องเริ่ม
ทีนี้ก็มาเฮ็ดมาเฮ็ดทานข้างนอก
ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมานี่
โอ้ย
ก็โรงแรมพักเรา ออกมาหรือยัง
ประทับใจ สีมันสวยมากเลยโอ้
คือพ่อถึง
อย่าว่าโอ้
แม่
แม่โพสต์ว่าอะไร
ก็โพสต์ไปอยู่ก็มีใครโพสต์
มันโพสต์หรือว่ามันลงตอรี่
สตอรี่
ก็ช่างมัน
ไข่
จะไปไหนใคร
โอ้ยมันกินเดียวจะตายแล้วไปเล่นกับมันมา
ไหนเขามีไปเป็นหนาหัน
ไป มันต่างหากที่ไม่มีผลประโยชน์
จริง
เวลามาแล้วก็เล่นแมวที่ดี
ของหายออกไปมันนี่
เปลี่ยนไปไหม
ใคร
จริง
มันเดิมมารยาทดี
น่ารัก
คนละเรื่อง ซื้อของให้
สวยๆน่ารักน่ารัก
จากที่แบบการวิ่งทัก
นี่เนาะจ้ะเนาะ
ของเล่น
จ้าสำหรับคลิปนี้ป้อก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะเฮากะไปพ้อกันมื้ออื่นตอนไปแจกอยู่วัดเนาะค่ะเนาะป้อก็ขอจบคลิปให้ไว้ในเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนต่อๆไปในเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่
เราผู้เดียว
แม่แม่
โอ้ย
เรา
ร้านเป็นก็ได้ให้